หนึ่งในปัญหาคลาสสิกเลยที่ผู้เริ่มต้นใช้งาน Excel มักจะเจอก็คือ การที่จะใส่หมายเลขเบอร์โทรศัพท์เข้าไปในเซลล์ หรือว่าตัวเลขรหัสสินค้าที่บังเอิญเริ่มต้นตัวแรกด้วยเลขศูนย์โดยที่ข้อมูลถัดจากนั้นมาเป็นตัวเลขหมด อย่างเช่น สมมุตินะครับ ผมมาอยู่ตรงนี้ ผมต้องการพิมพ์เบอร์โทรศัพท์เนี่ย ผมพิมพ์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แล้วก็ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แบบนี้ พอ enter ไปปุ๊บ เลขศูนย์ที่อยู่หลักซ้ายสุดที่คีย์เข้าไปก็จะหายไป เราลองมาดูว่าถ้าเราจะบันทึกเบอร์โทรศัพท์ อย่างเช่นตรง สาม ตัวนี้เป็นตัวอย่างเนี่ย เราจะบันทึกได้ด้วยวิธีไหน ผมจะสาธิตให้ดู สอง วิธี วิธีที่ หนึ่ง เรียกว่าการทำให้ช่วงข้อมูลเป็น text cell อย่างเช่นนี้ผมทำง่ายๆ ผมพิมพ์ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ให้ดูก่อน เห็นไหมครับ ศูนย์ ศูนย์ ตัวหน้าหายไป อ่า คราวนี้ผมลบตัวนี้ทิ้ง แล้วผมก็มาคลุมช่วงข้อมูล สมมติว่าผมมีข้อมูลอยู่ในช่วงนี้ ผมก็คลิกขวา หนึ่ง ครั้ง เราจะทำสิ่งที่เรียก format cells ตรงนี้ คลิกไป แล้วเราก็จะเลือกที่ number ตรงนี้ แล้วเราก็บอกว่าเซลล์ที่เราจะใส่ค่าที่เราจะกำหนดเนี่ยให้เป็น text เรามาเลือกตรงนี้ แล้วก็กดโอเค อ่า คราวนี้มาดูตรงนี้ผมสมมุติพิมพ์ง่ายๆ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ดูกัน เห็นไหมครับ คราวนี้จะเห็นตัวเลข ศูนย์ ที่เราใส่เข้าไปข้างหน้าละ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แบบนี้ อ่า คราวนี้เลข ศูนย์ ข้างหน้าก็จะปรากฏได้ละ คราวนี้เราก็ลองใส่ดูนะครับ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เห็นไหมครับ เราก็ใส่ได้ปกติ นี่คือวิธีที่ หนึ่ง ส่วนวิธีที่ สอง ถ้าไม่อยากจะไปยุ่งยากกับการทำ text cell เราจะทำอย่างนี้นะครับ เราเรียกว่าเป็นการ prefix หรือว่านำหน้าด้วยตัวเครื่องหมาย single quote ก็คือเริ่มต้นมาในนี้ ผมใส่ single quote เข้าไปแบบนี้ แล้วก็พิมพ์ดู ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ดู เห็นไหมครับ ผมก็จะได้เนี่ยออกมานะครับ แล้วลองดูค่าที่ใส่เข้าไปมันก็จะมี single quote อยู่ข้างหน้า แต่ว่า single quote ตัวนี้ถ้าอยู่เป็นตัวแรกจะมีความหมายพิเศษ ก็คือมันจะไม่แสดงออกมาในตัวเซลล์ตรงนี้ ทั้งๆที่ตรงนี้มีตัวสัญลักษณ์ single quote อยู่นะครับ หรือว่าจะใส่เบอร์โทรศัพท์เราก็ใส่เนี่ย single quote ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แบบนี้ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ข้อมูลแบบนี้ออกมาเหมือนกัน คราวนี้มาดูแล้วข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงนะครับ คือโดยส่วนตัวเดี๋ยวผมบอกก่อนว่าผมจะชอบใช้วิธีที่นำหน้าด้วย single quote เพราะว่าเป็นแบบนี้ สมมุตินะครับ ตรงนี้เนี่ยผมกด delete ลบเบอร์โทรศัพท์ตรงนี้ทิ้ง แล้วผมแค่พิมพ์สูตรง่ายๆ หนึ่งบวกสอง แบบนี้กด enter ไป ทีแรกเราคิดว่ามันน่าจะได้ สาม ใช่ไหมครับ แต่เนื่องจากว่าเซลล์ตรงนี้เนี่ยเราบอกว่าเป็น text cell เพราะฉะนั้นต่อให้เรามีเครื่องหมายเท่ากับอยู่ข้างหน้าเนี่ย มันก็ถูกมองเป็น text อยู่ดี เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้เป็นผลลัพธ์ของหนึ่งบวกสอง เมื่อเทียบกับเซลล์ปกติเนี่ย เซลล์ปกติถ้าเราพิมพ์หนึ่งบวกสอง เห็นไหมครับ อย่างเงี้ยได้ สาม ตรงอื่นก็ได้นะครับ เท่ากับ หนึ่ง บวก สาม ดูได้ สี่ เห็นไหมครับ แต่ตัวที่เคยถูกบอกว่าเป็น text cell เนี่ย ถ้าพิมพ์เข้าไปแล้วจะกลายเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นสำหรับมือใหม่หลายท่านนะครับ อาจจะงงว่า เอ๊ะ คีย์เข้าไปแล้วทำไม Excel ไม่ทำเป็นสูตร หรือว่าสูตรอย่างอื่นก็ได้ อย่างเช่น square root ของ ห้า แบบนี้เนี่ย มันก็ออกมาเป็นแบบนี้แทนที่ได้ค่าเป็น square root ของ ห้า ถ้าเราพิมพ์ตรงนี้ ห้า แบบนี้ เห็นไหมครับ เหลือได้ สองจุดสองสามหก เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราต้องการแก้นะครับ เราจะต้องบอกว่าเนี่ย เซลล์ตัวที่เคยถูกบอกว่าเป็น text cell เนี่ย เราง่ายสุดเรามาที่ตรงนี้มาที่ clear แล้วเราเลือก clear all ตรงนี้นะฮะ อ่า พอ clear all เสร็จคราวนี้ผมพิมพ์เท่ากับ หนึ่ง บวก สอง คราวนี้จะได้ สาม ละ เพราะตอนที่เรา clear all เนี่ย มันจะ clear ตัว number format ที่เราเลือกว่าเป็น text ออกไปด้วยนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการแก้ไข เพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวผมก็จะแนะนำให้ใช้ตัว single quote ง่ายดีนะครับ เพราะว่าตัวเซลล์ปกติทั่วๆไปนะครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ อย่าไปกำหนดให้มันเป็นตัวที่เรียกว่าเป็น text นะครับ เพราะจะมีปัญหาตอนที่เราสร้างเป็นสูตรภายหลังนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเทคนิคอีกอันนึงสำหรับการใส่ข้อมูลเข้าไปในตัว Excel หวังว่าท่านจะสามารถนำเอาสิ่งนี้ประยุกต์ใช้ในงานของท่านได้ ขอบคุณครับ